ไหนๆก็รถตัวสูงขับสี่มาแล้วเนี่ย มึงจะพากูไป test ไหนวะ
อ้าว ออฟโรด โฟร์วิวก็ต้องคลองมะเดื่อเลยครับพี่
อ้าวชิปหายแล้ว ไอ้ที่มันพัดไปเป็นเป็นคันๆนะนิ้วนิ้ว
นั่นแหละครับที่เขาลอยน้ำกันนะครับ
นี่เลย พา Revo GRsport มาอยู่นี่ ดีเซล Performance มาหาช่างนุเพื่อนรัก
อย่าบอกนะว่าจะเอารถเขามาโมเนี่ยนี่ยืม
เอฟห้าสิบห้า เด้
นี่ยืมเข้ามานะ เดี๋ยวจะโดน Toyota Blacklist เอานะ
<laughs> ไม่ไม่คือที่มาที่นี่เพราะว่าจะให้ช่างนุเนี่ย ซึ่งเป็นผู้มีประสบการณ์ทางด้านดีเซลตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ขับตั้งแต่ไมตี้ ก็ไล่มาเรื่อยเลยนะครับ ก็มาวิเคราะห์กันว่าอย่าง Revo นะครับตัวแรก ก็เป็นเครื่อง หนึ่ง จี ดี เหมือนกันนะครับ มาจนถึงปัจจุบัน มี mechanic อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นไปบ้าง และเรื่องของการ modify ปรับแต่งนะครับ ก็จะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะให้ช่างนุไปลองขับดูว่าเฮ้ย feeling เนี่ยเฮ้ยช่วงล่างที่บอกว่า GRsport เนี่ยเป็น monotube ผมมาขับแล้ว แต่ว่าให้ช่างนุเนี่ยซึ่งขับรถมารถดีเซลเนี่ยเรียกว่าขับมาทั้งชีวิตเนี่ยให้ลองช่วยกันวิเคราะห์ว่ามันเป็นยังไงรุ่นถึงอัตราเร่งแล้วก็ เรื่องของของแต่งต่างๆปัจจุบันนี้เชื่อเหอะคนบอกว่าเฮ้ยสองร้อยสี่แรงม้าแม่งก็แรงอยู่แล้ว แต่ว่า กิเลสคนไม่มีคำว่าพอเดี๋ยวเราไปพบกับช่างนุครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียรถยืมมึงจะเบิ้ลทำไมเนี่ย
ลองดูครับ
ลอง
นึกว่านึกว่าจะออกเอียน
ลองลองอะไรวะ
ลองดูว่ารอบเครื่องยนต์เนี่ยมันมันมันตอบสนองดีไหมมันเร็วไหมครับ
ก็คือการตอบสนองคันเร่งเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงลอง
ตัวเก่าอ่ะตัวแรกๆเลยเราเราจะรู้สึกว่ามัน ช้าๆหน่วงๆนิดนึง
อ่ะฮะ ตัวนี้เป็นไงเท่าที่ลองเบื้องต้น
โอ้ ดีรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
อายา เมื่อกี้เจอนุมาเนี่ยนุมันไม่เปิดดูอะไรเลยนะ มันเปิดดูภายในก่อนแล้วเหมือนแบบชื่นชมมากอะความรู้สึกเลย
สิ่งหนึ่งอ่ะผมผมมองว่าอุปกรณ์ภายในที่เขาให้มาเนี่ย มันมีความเป็นสปอร์ตแล้วความหรูหรา ของวัตถุดิบที่เอามาทำตัวนี้มากเลย เขาคือเขาเดินเส้นเนี่ยบางอย่างเขาใช้เป็นหนังเป็นผ้าพวก Alcantara แล้วก็ตัดด้วยหนังรูด้ายแดงอะไรเนี่ยคือมันเป็นอารมณ์สปอร์ต
ผมชอบอย่างนึงเนี่ยอันนี้ทางโตโยต้าเขาเรียกว่า suede นะเป็นหลังกลับก็คือไอ้ที่มันรองชิ้นกลางเนี่ย มันนั่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ลื่นไม่ใช่นั่งแบบรถเข้าโค้งหน่อยดิ้นดุกดิกดุกดิกไปอย่างเงี้ยทำให้เรานั่งแล้วรู้สึกสรีระเราอยู่คงที่ มันไม่ทำให้รู้สึกว่ามันผิดสรีระไปเดี๋ยวเรามานั่งดึงกลับมันทำให้รู้ไม่ไม่รู้สึกรำคาญนะนั่งรู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็เรื่องของการเก็บเสียงอันนี้ค่อนข้างประทับใจเป็นไงช่างนุเก็บเสียงดีไหมความเร็วที่เราใช้ประมาณร้อยร้อยยี่สิบ
อันเนี้ยเราขับขับอยู่ประมาณร้อยนิดๆนะ
อ่า
ถามว่ามีเสียงรบกวนเสียงลมปะทะจากกระจกหน้าเสียงแบบว่าเสียงเข้าลูกยางเนี่ย อันนี้ถ้าถ้าเราพูดตามตรงตามตามตัวเลยนะเราไม่อวยกันเลยนะ เนี่ย พี่ได้ยินเสียงข้างนอกไหม
ก็มีเสียงลมอะไรนิดๆหน่อยๆมันมันมันคือเรื่องปกติ
อ่าคือมันน้อยมาก แต่เราขับด้วยความเร็วเกือบร้อยยี่สิบอ่ะ
อ่าไม่รู้เรื่องเลย
เสียงเออเสียงมันเบามากครับมัน soft มาก
มันเป็นเซอร์ไพรส์ของรถกระบะยุคใหม่จริงนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยรถกระบะยุคเก่าๆเสียงดัง แข็งกระด้างนั่งไม่สบายขับก็ไม่สบายก็เขาเป็นรถขนของแต่พอมาตัว รถกระบะปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยมัน ผมมองว่าแม่งเปลี่ยนไปเยอะว่ะอ่าลองเร่งดู เป็นยังไงบ้าง
อืม
การตอบเอาการตอบสนองของคันเร่งก่อนที่รุ่นที่แล้วที่บอกว่ามันหน่วงๆอ่ะอ่า
รู้สึกว่ามันมันของของเก่ามันจะมีช่วงอ่าความหน่วงหรือมันอยู่แหลกอยู่นิดนึงแต่พอรุ่นเนี้ย
อ่า
มันมีการปรับปรุงนะครับ
อ่า
มันมีการพัฒนาปรับปรุงต่อยอดเนี่ยทำให้การตอบสนองมันเร็วขึ้นเนี่ย อ่าไปเลย
อันนี้เรายังไม่ได้กด power นะ
ครับ
อ่าแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็คุยถึงเรื่องเครื่องกันไปก่อนละกันว่า อันเนี้ยไอ หนึ่ง จี ดี ตัวที่เป็นเป็นตัวปัจจุบันเนี่ยมันต่างจากตัวแรกยังไง
รายละเอียดปลีกย่อยครับก็แตกต่างไปพอสมควรครับคือพัฒพัฒนาให้มันดีขึ้นรายละเอียดดีขึ้นครับ
อ่าฮะ
pressure ของพวกปั๊มเนี่ยถ้าเทียบกับ เป็นอ่าเครื่อง เค ดี ยุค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 แรกอะนะ
ยุคอายุวีโก้อ่ะ
อ่ายุควีโก้อะ
ครับ
ตัวเนี้ย pressure ที่จากโรงงานที่ให้มา pressure จากในปั๊มเนี่ย มันแรงกว่าเพราะว่าเทคโนโลยีปั๊มมันพัฒนาขึ้นไปอีก step หนึ่งแล้ว
อ่า
ถามว่าอ่ามันแรงกว่าแล้วมันดีมันดีกว่าตรงไหนหนึ่งพอเวลา pressure เยอะๆหรือกำลัง pressure ปั๊มเนี่ยที่มันแรงจากโรงงานอ่ะข้อดีคือมันทำให้รถอ่ะอัตราการเร่งดีประหยัดน้ำมัน
ก็คือความเข้าใจบางคนบอกอุ้ยปั๊มแรงกินน้ำมันมากจ่ายน้ำมันเยอะ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปครับ
อ่า ปั๊มแรงเนี่ยมันทำไมมันถึงประหยัดขึ้น
เพราะว่า pressure ที่จะฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยพอ pressure สูงหรือแรงดันเยอะๆเนี่ยเวลาฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันออกเป็นละอองแป้งเลยนะ
อ่าฮะ
มันไม่ได้ออกเป็นแบบเส้นๆน้ำมันนะเป็นออกเป็น
คือไม่ไม่รู้สึกว่าถ้าเกิดเอามือไปลองเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบน้ำมันเปียกๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับมันคือ
อ่า
pressure ยิ่งเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้การตอบสนองรถมันยิ่งวิ่งดีและประหยัด
แล้วก็การเผาไหม้มันคือมันมันสมบูรณ์มันหมดจดว่างั้น
ใช่ครับ
ขับมาเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ย รีโวเนี่ยหรือโตโยต้าอันนี้พูดตรงๆนะว่าก็อาจจะมีข้อ เปรียบเทียบอย่างเช่นเรื่องช่วงล่างเนี่ยก็จะดีดเด้ง
ครับ
แล้วรู้สึกว่ามันขับไม่สบายเท่าไหร่
อืม อืม
ตัวเนี้ยอ่ะ เป็น GRsport ซึ่งเป็นโช้ค monotube เอาความรู้สึกจริงๆเลยว่ามันต่างมันต่างจริงหรือเปล่า
ต่างจริงรู้สึกได้จากที่ผมขับมาเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมพูดได้เลยว่า พอขึ้นขับเนี่ยอารมณ์เราเนี่ยเราไม่ได้เหมือนขับกระบะโฟร์วิวเลยนะ
ครับ
เราขับเหมือนพวก เอ็กซ์ยู
อืม
วี หรือพวก รถที่มีการปรับเซ็ตโช้คมาแล้วจริงๆอ่ะเพราะ feeling มันต่างออกไปเลยโดยโดยสิ้นเชิงเลย
คืออันนี้บอกตรงว่าก็รู้สึกเหมือนกันเพราะเมื่อกี้ขับมาจากในเมืองเนี่ยแม่งเจอถนนแม่งยิ่งกว่าออฟโรดอีกอะถนนเส้นรามหรือเส้นอะไรที่มันมันมันทำแบบ ที่มันก่อสร้างแบบเละๆเนี่ยเฮ้ยมันโอเคนะอันนี้ขึ้นสะพานลองดู คือถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะอย่างเงี้ย
อ่าตูดมันจะควายๆ
มันจะพเยิบอ่ะ อ่ามันจะมันจะไฟไฟอ่ามันจะพเยิบพเยิบอย่างเงี้ย
ตูดมันจะเร็วๆควายๆหน่อย ครับ
อันนี้เป็นไง
นิ่ง ตอบสนองเร็ว
ครับ
ขี่ดีใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่เหนื่อยออกต่างจังหวัดได้อะไรได้หมด
คือเอาจริงๆนะเรื่องช่วงล่างบางคนบอกเฮ้ยพี่แม่งอวยบอกว่าขับแค่นี้รู้เลยเหรอ คือรถช่วงล่างดีอ่ะมันขับแป๊บเดียวมันรู้เลยคือสมัยก่อนเนี่ยอย่างอ่าถ้าเป็น
ครับ
ที อาร์ ดี บางทีช่วงล่างก็รู้สึกจะไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
หรือเปล่า บางทีอาจจะแบบแค่รูปลักษณ์อ่ะ
อ่ารู้สึกว่าจริงๆโช้คก็มีครับโช้คก็มีที่เป็น ที อาร์ ดี อ่ะ
อ่าฮะ
อ่าโช้คก็มี แต่ว่ายังไม่ใช่ระบบ monotube
ก็เป็น twin tube นั่นแหละ
ใช่เป็น twin tube ธรรมดา
ไหนๆก็รถตัวสูงขับสี่มาแล้วเนี่ยมึงจะพากูไป test ไหนวะ
อ้าวออฟโรด โฟร์วิวก็ต้องคลองมะเดื่อเลยครับพี่
เอาชิปหายละ
เดี๋ยว คลองมะเดื่อ
ครับ
ไอ้ไอ้ที่มันพัดไปเป็นเป็นคันๆนะนิ้วนิ้ว
นั่นแหละครับที่เขาลอยน้ำกันนะครับเราจะไปที่นั่นกันครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูยืมของมา
อ่าไม่เป็นไรครับไม่ใช่ผม
ไม่หารวมนะ
ครับ
มึงหาไก่มืดเลยนะ
ครับ
พี่พี
ไม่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 รู้จัก
โตโยต้ามีประกันน้ำพัดรถ
ไม่รู้แหละแต่รู้ว่าคอขาดฉึก
โอเคคลองมะเดื่อคลองมะเดื่อช่างนุรับประกัน
ๆอ่ะไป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  กด power mode เนี่ยข้อพิเศษของมันคือนอกจากจะลากรอบได้ยาวขึ้นแล้วนะฮะ โอเคยกคันเร่งครับเนี่ยมันจะคาไว้
อ๋อ
อยู่ในช่วงกำลังแล้วก็เป็น engine brake ด้วยนี่คือข้อพิเศษของโหมด power นะครับ
ชัดพี่ชัด ชัดนี่ดูนะ อันนี้ผมกดสุดผมยกครับ
ยกคันเร่ง
เนี่ยเห็นไหมดูรอบเครื่องเห็นไหมชัดเจนเลย
เออ ใช่ล็อกเครื่อง
เราเติมได้เลยเนี่ย
คือรอบเครื่องมันจะพยายามโฮถ้าเกิด กดคันเร่งจมมันพยายามจะโฮไว้นะครับประมาณ สามพัน สามพัน กว่าเนี่ยเป็นช่วงกำลัง เป็นไงทางนู้น paddle shift mode
โอ้นุ่มนวล
คืออันนี้จะแปลกอย่างนะ คือถ้ากดคันเร่งจมแล้ว สมมติว่ารอบยังไม่ถึง
ครับ
redline เนี่ย คุณกดบวกมันไม่บวกให้นะ มันลากจนสุดเลยนะอ่ะลองตบห้าดูดิอ่ะไม่เปลี่ยน ต้องถึงประมาณสี่พันถึงจะเปลี่ยน เอ
อันนี้มันเป็นหก speed
ใช่ใช่
เกียร์โต้หก speed ตัวใหม่
ใช่
เชี่ยมันว่ะ
แม่งดีนะแม่งขับสนุกนะ
เออ
คือดีมากเลยสำหรับการขับแบบที่มันมีโค้งเยอะๆ แล้วเราโฮเกียร์ไว้ไม่ต้องแบบคอยมานั่งเบรกคอยอะไรยกเท้า
เนี่ยเราใช้เราใช้
เหมือนขับเกียร์ธรรมดาเลย
engine brake ด้วยด้วยเกียร์ก็ได้
ใช่ จริงๆนะ ถ้าเกิดแบบไปขึ้นเขาหรืออะไรทางโค้งต่อเนื่องนะ ตัวนี้มีมีประโยชน์มาก
โอ้อันนี้ขี่ดีกว่าเยอะ
ใช่ ในในใน paddle shift นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะขับแล้วสมมติว่าคุณอยากจะเร่งแซง ก็ไม่ต้องไปนั่งตกเกียร์หรอก คุณจุ่มคันเร่งเลยเร็วกว่า หลังจากที่ลองมาทุก step แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยครับคือรอบเครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองไวและดีมากครับต่อเนื่องนิ่มนวล ทั้งเราจะใช้เป็นธรรมดา เป็นออโต้ทั้ง paddle shift เนี่ยคือการต่อเกียร์นิ่มนวลมากครับแล้วก็การตอบสนองดีมาก
รู้สึกว่ามันมันมันไวนะ โดยเฉพาะ power mode เนี่ย
ครับมันไวครับอัตราการเร่งแซงนี่คือหายห่วงเลย
ขับสนุก
พอเรา kick down ปุ๊บก็มาได้เลยครับ
อ่า ก็จริงๆแล้วเราใช้ Eco Mode ก็ได้ครับแบบปกติเรานึกจะแซงเราก็ จุ่มคันเร่งลงไปเลยนะครับ มันก็จะจะเป็นลากยาวเป็น power mode ให้เอง นะฮะ แต่ว่า power mode เนี่ยมันก็จะข้อพิเศษของมันคือมันจะตอบไวกว่านิดนึงนะฮะ คือเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปนั่งเปลี่ยนโหมดเฮ้ยจะแซงไปกด power mode ไม่ต้อง ก็จุ่มไปได้เลย เกียร์มันอ่านออกว่าคุณต้องการกำลังสูงสุด มันก็ไปถึงรอบสูงสุดของมัน จนกว่าคุณจะยกคันเร่ง
รุ่นเนี้ย ด้วยความเร็วที่ว่าเราใช้ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยนะเราสามารถทำเป็นขับสี่ได้เลย
เฮ้ยไม่ต้องจอดเลยเหรอพี่
ไม่ต้องจอดครับ เนี่ยสี่แล้วครับรูปไฟขึ้นแล้วขับสี่แล้ว
ต้องดูก่อนนะครับ ถ้าไฟยังกระพริบอยู่เนี่ย ยังไม่เข้า ต้องรอมันหยุดกระพริบแล้วปรากฏ นิ่งๆแบบนี้ อันนี้คือเข้าแล้ว มันจะมีช่วง delay อยู่แป๊บหนึ่ง นะครับ
รู้ไหมทำไมผมถึงอยากลองพี่
อ่า
นี่เมื่อกี้ขับปุ๊บแล้วรู้สึกตอนที่ขับสองอ่ะ รู้สึกพวงมาลัยมัน มันเบาเหมือนไม่มีภาระของพวกพวกชุดเผาขับหน้า
มัน อ่าฮะ
ผมเลยลองขับสี่แล้วพี่ดูดิ เนี่ยรู้ว่าคืออะไร
handling อ่า
เออ handling คือมันไม่หนักอ่ะพี่นึกไหม
ไหนลอง handling สักหน่อยดิพี่
อ่ะอันนี้
อันนะอันนะอันนะอ่าอ่าอ่าโอเค
นี่คือคือคือ น้ำหนักพวงมาลัยไม่ไม่ได้ต่างจากขับสองเลยนะ คือมันน้อยมากอ่ะ
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นพวกขับสี่ถ้าเป็นยุคก่อนๆเนี่ยแม่งจะรู้สึกเลยว่ามันมันก็มันหนักแล้วมันรถมันจะกระโดกกระเดกมันมันไม่ไม่เป็นธรรมชาติ
อ่ามันจะหนัก ใช่ครับ
ภาระ
อย่างนี้ผู้หญิงก็ขับได้นะเนี่ย
ใช
ผู้หญิง่ขับได้เลย มาเลยครับ อ้าวพี่พีไม่ไปอ่ะ ใจไม่ถึงนี่หว่า
เดี๋ยวโตโยต้าแบ็คลิสกู
อ๋อ
เข้าใจ
โอเค
น่าจะลอยแน่ดูดูน้ำดิ
อืม
แม่งพัดไปนู่นเลยมึงลงธัญญะเลยมึงเป็นครั้งแรกนะที่เป็นพิธีกรรถมาแล้วแล้วตีนจุ่มน้ำยืนคุยกันเนี่ย
เมื่อกี้ผมโบกให้พี่ลงมาทำไมพี่ไม่มา
พอแล้ว
โอ้
เราก็ขำๆนะแหม
อ่ะโอเค
อ่ะโอเค
โอเค
ก็หลังจากที่นุได้ขับทั้งทางออฟโรด นะครับแล้วก็ทาง on-road
ครับ
มีความคิดเห็นว่าไงบ้างสำหรับ Revo GRsport
อ่าอย่างแรกเลยผมต้องชื่นชมพวกอัตราการเร่งและอัตราทดครับเพราะว่าอัตราการเร่งอ่ะดีมากครับสนุก
อ่า ครับ
ขับสนุกมากครับแล้วก็ต่อเนื่อง
อ่า
แล้วก็อัตราการเร่งที่ที่ดีถ้า on-road ถ้าออฟโรดก็ทำได้ดี
อ่า
คือ คือตอนที่ว่าขามาเนี่ยผมลองเป็นระบบขับสี่แล้ว แล้วขับเข้ามาเนี่ย handling น้ำหนักพวงมาลัยอ่ะไม่ต่างจากขับสองเลยฮะ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยเท่าที่ลองเนี่ยในทางออฟโรดเนี่ยก็
อืม
สิ่งที่ชอบเนี่ยอย่างพวกทางตะปุ่มตะป่ำหรือหลุมเนี่ยอ่าพวงมาลัยเนี่ย ถ้าเป็นบางบางรุ่นหรือรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมันจะสะบัดไปสะบัดมาอย่างเงี้ย
ครับ
แต่นี้จะค่อนข้างนิ่งคือมันถีบน้อยก็พวงมาลัยอย่างที่ผมบอกนะว่าการลุยพวกแบบที่มันถนนเป็น ทางแบบเนี้ยซึ่งพวงมาลัยปกติแล้วถ้าเกิดยุคเก่าๆเนี่ยมันก็จะดีดไปดีดมาตาม ตามถนนนะฮะบางคนก็เรียก bump steer อันนี้อันนี้ก็ เนี่ยลักษณะนี้คือมันมันมีบ้างฮะมันไม่คงไม่ได้นิ่งเป๊ะหรอกแต่ว่า มันไม่เรียกว่ามันไม่ขัดขืนมากอ่ะขับแล้วรู้สึกว่าแบบมันประคองง่าย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้จับอะไรแน่นโอเค แต่มันไม่ใช่สะบัดแบบเนี่ยลงข้างนึงมันก็ยังยังพอได้อยู่ ก็โอเคนะ
เออโอเค
เนี่ยอ่าลงหลุมข้างนึงอ่ะ เนี่ย เนี่ย
เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่ะอันนี้แจ๋วตรงนี้อ่ะโอเคหลุมเนี่ยผมปล่อยเลยอ่ะ
เออ
โอเคแต่ก็ต้องจับนะฮะไม่ใช่ปล่อยนะฮะมันไม่กลับบางทีมันก็ นะนิดนึงรถรถมันก็ต้องขับอ่ะนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันขับแล้วไม่ต้องมานั่งเกรงแบบไป
ไปเลย ครับ อ่าโอเค
ยื้อกับมันอะไรอย่างนี้แล้วก็ระบบขับสี่เนี่ยเมื่อกี้ลองเลี้ยวดูเนี่ยก็โอเคฮะก็คืออย่างที่เห็นในภาพเนี่ยพอมาเป็นโฟร์ไฮเนี่ยมันก็จะมีอาการ อ่างัดงัดหน่อยเพราะว่าล้อทั้งสี่มันไปพร้อมกันนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ
ครับ ครับ อ่า
มากจนขับยาก
ครับ
ความนิ่มนวลในการลุยเมื่อกี้ทั้งเป็นทั้งคนขับ แล้วก็เป็นทั้งคนนั่งแล้วก็คนนั่งแล้วก็มีเพื่อนนั่งหลังไปด้วยเนี่ยทางลักษณะนี้ถ้าเป็นช่วงล่างที่ไม่ได้เก็บมารายละเอียดมาอย่างดีนะไม่ได้ใช้โช้คที่คุณภาพไม่ถึงอะไรเงี้ย อย่างสมัยก่อนก็อย่างที่บอกว่านุบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ขับก็รู้สึกว่าเวียนหัวละ
อืม
นั่งคนนั่งหลังนี้เลิกเลยอ่า
ส่วนตัวผมมองว่าทำได้ได้ดี
ดีเลย
ทั้งถนนดำและถนนออฟโรด
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวเนี่ยกับแบรนด์โตโยต้าเนี่ยก็ได้ยินมาบ่อยเหมือนกันว่าช่วงล่างเนี่ยยังไม่ถึง
อืม
เราก็คิดว่าเอ้ยแบบ เราก็ยังมีภาพนั้นอยู่แต่ว่าพอเป็น
อ่า
GRsport เนี่ยเรียกว่าไงมันก็มันก็ลบล้างเลยเออ
มันไปลบล้างลบล้างความคิดต่างๆที่ที่มันเคยมีกับอ่าค่ายนี้
ครับ ใช่ประมาณนั้น
ครับ
ส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะนุคิดว่าอย่างตัวนี้เนี่ย
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อันนี้มันจะมีทั้งโหมด Eco และโหมดสปอร์ต
ครับ
ให้เราเลือกใช้แต่โหมดสปอร์ตเราก็ทำให้อัตราการเร่งที่ดีและขับสนุกขึ้นครับ
แต่ที่ชอบนะคืออัตราเร่งก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ชอบคือ การตอบสนองของเกียร์
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปว่าคือ พอ power mode เนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงความเร็วถ้ามันยังไม่ถึงรอบที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันก็จะพยายามคาไว้ผ่อนคันเร่งมันก็ยังคาให้อยู่
เลี้ยงรอบไปให้ อ่ามันเลี้ยงรอบไปให้
ใช่ก็คือเป็นทั้ง engine brake อะไรก็รู้สึกว่าขับแล้วมัน อ่ามันมันมันเหมือนขับเกียร์ธรรมดาจริง
ครับมันเหมือนมี Engine Brake ด้วยแล้ว
ๆนะฮะแล้วก็เรื่องของการปรับแต่ง รุ่นนี้เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยปรับแต่งค่อนข้างยากต้องไปบางคนก็ไปแบบไปเปลี่ยนชุดฟงชุดไฟอะไรเป็นของค่ายอื่นอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ แต่ผมผมมองว่ารุ่นนี้จริงๆอ่ะกำลังแรงม้าแรงบิดที่มาจากโรงงานอ่ะมีมาพอสมควรประมาณหนึ่งแล้ว
อ่า
ถ้าเราจะทำจริงเราก็จริงๆเราก็แค่ใช้กล่องอย่างกล่อง อี ซี ยู ก็ได้ครับ
อ่าฮะ
ก็พ่วงเนี่ย
ต้องเข้าแล้วนะ
เราก็ได้แรงม้าเราก็เราก็ได้แรงม้าขึ้นมาอีกสามสิบตัวสี่สิบตัว
ครับ
โดยที่ว่าไม่มีความเสียหายกับเครื่องยนต์แล้วก็สามารถใช้งานได้ทุกวันด้วย
อ๋อโอเคนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็มีคำถามจากทางบ้านไหนๆก็พูดถึงนิดนึงว่าเรื่องสมมติว่าเฮ้ยจำเป็นไหมอย่างเงี้ยต้องรถออกมาใหม่ต้องไปอุด อี จี อาร์
ทำได้ครับสามารถทำได้สามารถทำได้ครับพวกนี้ก็ไม่ได้มีผลเสียต่อเครื่องยนต์ครับ
ครับ แต่ว่าก็คุยเรื่องเงื่อนไขการรับประกันกับบริษัทรถยนต์ดีๆนะครับอันนี้
ทางศูนย์บริการก่อนใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องคุยกับเขานะครับว่าเขาจะ ว่ายังไง
ครับ
ก็สรุปนะครับก็คือเจ้า Revo GRsport นะครับตัวขับสี่ยกสูง
ครับ
ผมเรียกว่าตัวสูงแล้วกันง่ายดี
อืม
นะตัวนี้เนี่ย คือประทับใจมากเลยในเรื่องการขับขี่เพราะปกติรถสูงเนี่ยมันจะโคลงไอ้เรื่องความสวยงามอ่ะเราก็เรื่องนึง
อืม
มันก็สวยอย่างที่หนูบอกก็คือผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยนั่งแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ไม่ได้ขับกระบะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ไอโช้ครุ่นนี้รู้สึกจะเป็นระบบอะไรนะ
monotube
อ่า monotube
ก็คือกระบอกเดียว
อืม
อ่า response จะดีกว่า twin tube
อืม
แต่อันเนี้ยก็ต้องไปอธิบายใน สามนาที พีสี่ภาคอีกทีหนึ่งว่ามันมันต่างกันยังไง
ครับ ครับ
ถ้าถามว่าคันนี้ไม่ไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งช่วงล่างเลยได้ไหมได้
ได้เลยครับใช้งานได้เลย
หรือถ้าเกิดต้องการความมั่นใจมากขึ้นก็บางคนก็อาจจะแบบเปลี่ยนแค่ล้อกับยาง
ครับ
แล้วก็อัปเกรดเบรกอีกนิดนึง
อ
นะครับเพืราะว่าด้วยความที่รถมีน้ำหนักเยอะ
ม ครับ
นะครับอัปเกรดเบรกขึ้นอีกนิดนึงแต่เบรกเดิมเอ้ยเบรกมันก็ใช้ได้นะปกติเบรก เขาจะบอกว่ารุ่นยี่ห้อนี้
อืม
จะ พอเหยียบไปปุ๊บ จับตัวไวหัวทิ่มแต่พอลึกๆแล้วไม่อยู่
อืม อืม
อันนี้แก้ไขแล้วนะครับ
ครับ ปรับปรุงพัฒนาต่อยอดขึ้นไปจนได้รายละเอียดที่ดีขึ้นครับ แล้วก็ความได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้น นี่ ตัวนี้นี่ทีเด็ดเลยพี่
เอาไว้ดูส่องหม้อหรือดูหมาเนี่ย
อ่าไม่ใช่ มันคือเอาไว้ตรวจจับหน้ารถ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์ซ้ายขวาแล้วก็มีกล้องข้างหน้า
ก็คืออ่า ใช่
ว่าสมมติว่าถ้าเราขับไปชิดรถคันข้างหน้า หรือว่ามีสิ่งที่กระทันหันข้างหน้าเนี่ยจะขึ้นโชว์ณจอกลางรถเลย ให้เราเห็น
ใช่ใช่แล้ว เมื่อกี้สมมุติว่าเนี่ยกี้เราขับเลี้ยววนมาปุ๊บเนี่ยหมามันนอนอยู่ปุ๊บมัน detect เจอปุ๊บมันจะฟ้องที่มันจะขึ้นที่หน้าจอให้อัตโนมัติใช่
ใช่ใช่ครับใช่เลย
ก็ผมถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าอย่างเรื่องของรถกระบะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ safety ก็เยอะเพราะว่าบางทีด้วยโลกความเร็วรถมันสูง
ใช่
อะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยเรามองไม่เห็นนะ
ใช่ แล้วรุ่นนี้มีกล้องมองรอบคันด้วยนะ
ใช่
อ่า
ก็มีกล้องกล้องบน
ใช่ครับ เป็นกล้องบนเป็นแบบ
เป็นสามร้อยหกสิบองศา
อ่า ใช่ครับ
เราพูดกันภาษาบ้านๆกันแล้วกันนะ
อืมอืม
เอออันนี้โอเคตัวนี้เนี่ยก็คือซื้อมาปุ๊บถ้าเกิดคนที่ชอบอะไรที่ complete จากโรงงานแล้วไม่ต้องทำเพิ่มเยอะนักเนี่ยผมว่ามันจบนะ
อืมอืม ภายในเขาก็ไม่ได้เป็นรองใครนะครับโตต้านี่
เฮ้ยสวยนะสวยนะดูแล้วแบบ
เปิดมานี่พรีเมียมมากนะสำหรับผมผม ผมมองว่ามันมันเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่บริโภครถอ่าขับสี่อย่างนี้เลยนะ
คือกระบะสมัยก่อนเนี่ยเป็นเน้นแบบอะไรง่ายๆไม่มีอะไรเลยคือ
อ่า รถบรรทุกรถอะไร
รถบรรทุกใช้งานสมบุกสมบันแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนใช้รถรถพวกนี้บางทีซื้อคันเดียว
ใช่ อ่าฮะ
ใช้เป็นรถครอบครัวด้วย
ใช่ครับ
ใช้งานในเมืองด้วยลุยด้วย
ใช้งานได้หลากหลาย
ก็หลากหลายนะครับโอเคครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับช่างนุดีเซลนะครับที่มาร่วมทดสอบกับเราในวันนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทาง
ครับ
Toyota Motor ประเทศไทยนะครับที่เอื้อเฟื้อเจ้า Revo GRsport สองจุดแปด มาให้เราขยี้นะครับแล้วลองทดสอบสมรรถนะจริงๆของมันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ